สวัสดี วันนี้เป็นวันที่ 26 มิถุนายน 2563 แนนก็จะมาพูด อัปเดตเกี่ยวกับ การฉีดฮอร์โมนเพศชายนะ วันนี้แนนจะมาอัปเดต ว่ามีอะไรที่แนนเปลี่ยนแปลงบ้าง แล้วก็จะพูดถึงวันนี้ที่แนนไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลรามามา ว่าผลเป็นยังไง การเปลี่ยนแปลงของแนนใช่ไหม ก็อย่างที่แนนเคยบอกคลิปนั้นก็คือสิวมาตั้งแต่เข็มที่2 และตอนนี้ก็ยังเละเทะขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยเดี๋ยวแนนให้ดูนะ คลิปก่อนก็ มืบ มืบ เป็นจุดเต็มไปหมด ทั้งสิว ส่วนมากจะเป็นสิวอักเสบหมดเลย มองหน้าตรงยัง โอ้ พอไหว ข้างๆปุ๊บ พัง ส่วนการดูแลรักษาสิวของแนนนะ แนนไปหาหมอ ฉีดสิว แล้วก็มียาทา เลเซอร์ มีกินยาบ้างนิดหน่อย ตอนแรกอะแนนก็ไม่ยอมกินยาหรอก แต่แบบโอ้ยตอนหลังทนไม่ไหวจริงๆ มันไม่ได้หายขาดหรอก แต่ว่าพอเราไปฉีดเงี้ย มันเละๆมากๆ พอฉีดอะมันก็รู้สึกดีขึ้นหน่อย เพราะตื่นเช้ามามันก็ยุบ ต่อไปนะ ที่แนนเปลี่ยนก็คือ เสียงแนนแหบขึ้น แล้วก็มันต่ำ มันแตกๆ แล้วก็เริ่มมีคนทักแล้วว่าเสียงเปลี่ยนแล้วนะ อะไรอย่างนี้ ก็จะมี ไหม ไหลๆ ไอ้ตรงเนี้ย ขนตรงเนี้ย มันก็ ขยายอาณาเขตหน่อยจากตอนไม่ได้เทคใช่ไหม ก็มีนิดหน่อย นี่มันขยายมาแล้วก็ยาวขึ้น คิ้วแนนอะ เป็นคนคิ้ว แบบเริ่มมีคิ้วเยอะอยู่แล้ว มันก็แต่เรารู้สึกว่ามันอะ เพิ่มขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่วันนั้นตกใจ แนนทาครีมที่ขาปกติแนนไม่ค่อยสนใจไง เพราะตัวเองแบบอะไรมากไม่ค่อยได้สังเกตไปแบบโอ้ยาวนะยาว เริ่มยาวละ ก็แปลกๆดี ต่อมาเรื่องที่วันนี้แนนไปโรงพยาบาลรามามานะ คุณหมอให้ตรวจเลือดก่อนใช่ไหม ผลเลือดออกมาก็คือ ความเข้มข้นของเลือดก็ ปกติ ไขมันถือว่าดีเลย แต่ ค่าฮอร์โมนเนี่ย ฮอร์โมนเพศชายในร่างกายอะ กลายเป็นว่า พุ่งไปถึง 900 กว่า แนนก็ไม่รู้หรอกนะ แนนก็ไม่ได้จำว่ามันเท่าไหร่ แนนก็ถามว่า แล้วปกติเขาอยู่กันที่เท่าไหร่ หมอก็บอกว่า 400 ถึง 700 ในขณะที่แนนอะฉีดแค่ 50 มิลลิกรัมต่อ 2 สัปดาห์ นั้นก็เลยถามคุณหมอว่าเราอย่างเงี้ย มันผิดปกติไหม มีคนเป็นแบบแนนหรือเปล่าที่ฉีดน้อยๆ แต่แบบค่าแบบฮอร์โมนสูงขนาดนี้ คุณหมอบอกว่าไม่หรอก มันคือถ้าไม่ผิดเนี่ย ก็แปลว่าร่างกายเราอะตอบสนองตอบรับฮอร์โมนได้ดี คุณหมอก็ให้เลือกว่าแนนอะในระดับผลเลือดแนนดี แนนสามารถจะแบบ เพิ่มปริมาณฉีดได้เป็น 100 มิลลิกรัมต่อ 2 สัปดาห์ก็ได้ หรือจะฉีดเท่าเดิม สุดท้ายแนนก็เลือกว่าฉีดเท่าเดิมก็ได้ 50 มิลลิกรัม เพราะเราก็ไม่ได้รีบอะไรให้ เพราะว่าฮอร์โมนในตอนเนี้ย ในร่างกายเราฮอร์โมนเพศชายมันสูงอยู่แล้ว แนนก็เลยแบบโอเค ค่อยๆไปค่อยๆไปก็ได้ แล้วค่อยดูผลเลือดรอบหน้าอีกทีว่ามันจะเป็นยังไง ก็สำหรับใครนะที่กำลังตัดสินใจว่าจะเทคฮอร์โมนไหม ตัดสินใจอยู่ นั้นอยากจะบอกว่า ทุกอย่างมันสูงขึ้นหมดนะ ค่าใช้จ่าย การดูแลตัวเอง ค่าใช้จ่ายเนี่ยเรายืนพื้นอยู่แล้ว เรื่องฮอร์โมนที่เราต้องรับมากับค่าตรวจร่างกายที่ 3-4 เดือนเราต้องตรวจครั้งหนึ่ง สำหรับแนนที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือค่ารักษาสิว ซึ่งมันแพง แล้วก็เสียถี่กว่าฮอร์โมนอีก แต่ว่าทำยังไงได้นะ เราก็ต้องเตรียมใจไว้แล้วนะ แล้วก็การดูแลตัวเองสำคัญมาก แนนน่ะก็ยังทำไม่ค่อยได้หรอก แต่พยายามจะทำ แนนจะเสียเลย เรื่องหลักๆเลยของแนนนะ คือแนนน่ะชอบกินเบียร์ ชอบมาก แต่ตอนนี้ก็พยายามลดให้ได้เยอะที่สุด แต่คือคนมันชอบอ่ะ มันก็ต้องมีบ้าง ก็ถ้าใครที่กำลังตัดสินใจเทคนะ ศึกษาเยอะๆ เรามีอะไรที่มันต้องเปลี่ยนไปเยอะมาก ใครสงสัยอะไรนะ ก็ถามแนนมาได้ แต่ว่าแนนก็ตอบได้เท่าที่แนนรู้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย